คุณดุษฎีนะครับสวัสดีครับผม มันก็เลยทำให้เราเห็นว่าเอ้านี่รู้สึกว่าจะไม่หยุดนะครับไม่หยุดก็เอ้าทำไมพูดอีกนึกว่าจะเอาเรื่องน่าจะเลิกไปแล้วนะครับโต้ไปโต้มาสักสองสามครั้งก็น่าจะหยุดโอ้โหที่นี่ยาวเลย เออยาวเลยนะครับ เอฟ ซี เอ่อคุณณรงค์นะครับหรือว่าสร้างประเด็นหรือเปล่าหรือยังไงนะครับเออ เออก็ยังงงๆนะสร้างประเด็นหรือเปล่าไม่เข้าใจ จริงๆ จริงๆคุยกันสองสามครั้งนะพูดกันรู้เรื่องนะก็น่าจะจบแต่ที่นี่โอ้โหไม่จบแล้วนะครับ เอ่อเอามา คุยแคะนะครับหา หาอะไรนะครับไม่เข้าใจ อืมคุณทองเพชรนะครับสวัสดีครับผม หาอะไรไม่เข้าใจ เอฟ ซี งงๆนะแอดยังงงๆเลยอะตอนนี้นะครับเริ่มงงแล้วนะครับเออ คุณนี่นะครับนางพูดแซะอีกแล้วใช่ครับผมนะครับ พูดแซะอีกแล้วเออเรื่องเงินยืมอะไรเขาบอกเขากำลังเดือดร้อนอยู่เออมายืมเขาทำไมเอ้า ก็มีคนเขาบอกมา <laughs> เออมีคนเขาบอกว่าปล่อยไม่ใช่เหรอเออปล่อยเขาก็ไปยืมยืมไม่ให้ก็แล้วกันไปสิใช่ไหม เอามาพูดเพื่อ ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ นะ จะว่ามันเป็นบุญคุณมันก็ยังไม่ถึงขั้นเป็นบุญคุณเพราะอะไรล่ะเออก็เพราะเขาว่ายังยืมไม่สำเร็จไงเออก็ไม่ให้เขาอ่ะ ก็แปลกใจเหมือนกันนะเออเอามาพูดถึงทำไมพูดมันยิ่งเข้าตัวนะเนี่ย ถ้าให้มันจะมีบุญคุณกันขนาดไหน ใช่ไหม เออถ้าให้ไปนี่มีบุญคุณตายแล้วงานนี้เออพูดถึงบุญคุณกันนี่โอ้โห แปดชาติก็ไม่จบนะแบบเนี้ย เออขนาดไม่ให้เลยยังมาพูดอีกนะโอ้โห มันบ่งบอกถึงอะไรล่ะ เนี่ย ไม่ให้ก็แล้วไปสิมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่นะใช่ไหมล่ะเออมาเท้าความทำไม อืม แล้วก็บอกฉันไม่ได้โทรนะครับเออไม่ได้โทร เออ ไม่ได้โทรไม่ได้โทรบอกให้ไปเอ่อให้ไปทำคนนู้นคนนี้นะครับเขาว่างั้น ไม่ได้โทรยังไงเขาแอดเชื่อทางนี้นะแอดบอกเลยนะแอดเชื่อทางนี้ อืมเพราะอยู่กันมานานนะทำไมจะไม่เชื่อล่ะเขาไม่รู้จะไปพูดโกหกเพื่ออะไร อืมเขาบอกโทรมานะครับบอกว่าจัดไปเลยนะเออเอาให้เต็มที่โอ้โหแสดงว่าเขาเขาแค้นกันแต่ตอนไหนเนี่ย เออให้จัดลุงเต็มที่ เออ เอาแสงเข้าตัวเองไงแอดว่าเอาแสงอย่างนี้มันไม่ถูกนะเออแสงอย่างนี้แสงไม่ดีเท่าไหร่นะเขาเรียกว่าแสงไม่ดีไงนะ แสงอย่างนี้แสงไม่ใช่ละแอดว่านะอย่างนี้เขาดูกันแล้วเนี่ย ไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรที่จะทำแบบนี้ด้วยซ้ำไป แม่ เป็นไงเยอะถ้าตอนนั้นนะ ถ้าเขามีโทรศัพท์ดีๆนะ เอฟ ซี นะโทรมาบอกเนี่ย มันมีการบันทึกเสียงนะครับเออมีการบันทึกเสียงเออ นะ เดี๋ยวจะตายน้ำตื้นนะจะบอกไว้เลยนะตายน้ำตื้นนะ เออ จะไปบอกปัดนะว่าเออไม่ได้โทรมาบอก เออ โอ้ถ้าเป็น เครื่องของแอดนี่เรียบเรียบร้อยเลยเนี่ยหลักฐานโผล่เลยนะครับชัดเจนเลยนะอืมเพราะมันจะบันทึกเสียงอัตโนมัติของมันอยู่แล้วเนี่ย <coughs> ไม่รู้ละใครคุยใครอะไรเนี่ยมันจะบันทึกเสียงโดยอัตโนมัติเลยนะ เดี๋ยวนี้สมัยใหม่มันจะเป็นแบบนั้น อ่าแต่ก่อนนี่เขาอาจจะไม่มีแบบนี้นะ แม่ยังแถบอกว่า ไม่ได้โทรมาบอกเออให้จัดการนะครับเออให้ไปกลั่นแกล้งใครอืม นะ เขาคิดว่าเป็นฝั่งตอนนั้นเขาคิดว่าอ่าเป็นฝั่งเดียวกันละมั้งนะครับเขาคิดว่าอย่างนั้นหรือเปล่า เออ <coughs> เขาเลยเขาเลยโทรไปบอกนะเออเขาเลยโทรไปบอกนะครับว่า อ่าให้เต็มที่ไปเลย <laughs> เออ นะ ไม่เข้าใจนะ เอฟ ซี นะไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ นะ เออไม่ยอมรับความเป็นจริง นะ ใช่ไหม เอฟ ซี เขาน่าจะยอมรับความเป็นจริงบ้างนะครับยอมรับความจริงบ้างตัวเองทำรับแบบแมนๆนะเออรับแบบอะไรนะแมนๆนะ เออยอมรับไปเถอะ หรือว่ากลัวหรือว่าอายนะครับเออบางทีบางทีสังเกตนะ แต่ก่อนก็ไม่ยอมรับนะพอพอ จำนนด้วยหลักฐานก็ยอมรับ เออโอ้ยนะ แล้วก็เรื่องอ่า เรื่องสถานที่นะครับเรื่องสถานที่นะครับที่ที่จัดงานนะครับเนาะ อ่ารู้สึกว่าจะมีคนไปเคลียร์ให้นะใครรู้เปล่านะครับเอออียายตลาดล่างไงอ่ามันโทรไปคุไปเคลียร์ให้นะไปพูดหวานล้อมยังไงแล้วก็ อาจจะให้ค่าซ่อมบำรุงเออให้บำรุงสถานที่ด้วยแหละนะครับเออเขาถึงยอม นะ ทำไมงั้นตอนแรกเนี่ยเขาไม่ให้นะครับเออเขาไม่ให้ไม่ให้สถานที่เนี่ย อืม ต้องร้อนถึงยายตลาดล่างมาเคลียร์โอ้ยนะ แอดว่าถ้ามันเคลียร์ อ่าที่ศาลได้มันคงเคลียร์ไปแล้วนะนะ เออ รู้สึกว่าเขาจะฟ้างฝางเหมือนกันนะยอมรับก็ <laughs> โง่ไง ก็โง่แล้วสิสบายดีพี่แดงสบายดีครับผมนะครับก็โง่สิ มันก็ต้องยอมรับบ้างแหละแหมโง่ต้องมาก่อนฉลาดนะครับ เอฟ ซี ใครๆจะมาฉลาดก่อนโง่ได้ยังไงอ่ะใช่ไหม อืม เขาต้องโง่โง่มาก่อน น่าเบื่อจริงๆนะ เอฟ ซี นะโอ้โหดูเอาแล้วกันนะ แอดคิดเลยนะว่า ยังไม่จบรื้อฟื้นอยู่ในนะครับคุณ รื้อฟื้นนะครับคุณถนอมนะครับสวัสดีครับผม คนดำนั่ง ดูคลิปเหรอ เออ เขาก็คุยนะครับเขาก็คุยอ่าเรื่องเรื่องเก่าๆแทนที่จะเออคุยเรื่องงานนะครับเออตอนนี้มีงานใช่ไหมงานมันใกล้เข้ามาก็เออเคลียร์งงเคลียร์งานไปไม่ดีเวลาเอาเวลา เอาเวลาว่างเนี่ยเออไปเคลียร์เรื่องงานนะครับเออว่าจะจัดงานยังไงทำอะไรยังไงก็คุยให้ เอฟ ซี ฟังสิ โอ้โหอันนี้มาคุยเรื่องนี้นะครับเรื่องยืมตังค์ <laughs> เออเออแล้วแถมว่าให้ยืมไหมไม่ให้ไม่ให้โอ้ยมาพูดอยู่นั่นโอ้ประจานตัวเองทำไมนะ เออ อืมประจานตัวเองอีกแล้วนะครับ งงๆไหม เอฟ ซี มันบ่งบอกถึงอะไรเนี่ยเรื่องนี้นะครับบ่งบอกถึงไอ้ความ ความเป็นใจใจแบบอ่า ใจ ใจแบบเล็กมากอ่ะเอาง่ายๆนะอืม เรื่องนี้อ่ะถ้าถ้าเขาไม่ออกมาพูดเนี่ย เราน่าจะลืมไปแล้วนะเอาจริงนะเออลืมไปแล้ว เออ เขาไป แค่เอามานะครับหาแค่เอามานะเออเอามาจนได้นะเออน่าจะหมดละแถวนี้นะครับ ถ้าอยู่ฝั่งลุงป้าเนี่ยเขาน่าจะไปหาข้อมูลมาแล้วก็ ไปหาเรื่องราวเก่าๆออกมานะครับที่เป็นประเด็นประเด็นหน่อยนะเอามาพูดแต่อย่าลืมนะ เอฟ ซี นะ อ่าของตัวเองก็มีแผลเยอะนะแผลไม่ต้องพูดถึงโอ้โหเวอะวะพูดง่ายๆแผลเวอะวะ อืม สวัสดีครับผมนะครับคุณสมบัติด้วยนะครับ นะ แผลเป็นแผลเวอะวะเออ แล้วก็จะไปเอ่อ แงะแผลคนนะครับเออหาแผลคนอื่นมาเล่นอีกโอ้ยตายแล้ว คือพูดง่ายๆนะ ถ้ายิ่งถ้ายิ่งทำแบบนี้นะ เอฟ ซี นะถ้ายิ่งทำแบบเนี้ย เขาก็ยิ่งเปิดเผยมากยิ่งขึ้นเออยิ่งเปิดเผยมากยิ่งขึ้นเอาจริงๆนะ ตัวเองก็จะโดนเปิดเผยมากยิ่งขึ้นอ่ะอ่าโดนขุดคุยมาก มากๆเลยเอาง่ายๆตอนนี้ก็ไม่ต้องเหลือซากแล้วคนเนี้ยก็ลุมแล้วนะครับบอกตรงๆ เออ เขาเรียกว่าสู้สู้แบบหมาจนตรอกอ่ะเอาง่ายๆนะอืม เพราะว่า ถ้าไปตำหนิติติงคนอื่นนะครับ แล้วโดยไม่มีเหตุและมีผลเนี่ยนะเออบอกให้ เป็นคนใจดำใช่ครับผมเออ มันเหมือนกับวิจารณ์ตัวเองนะแบบนี้นะเออ ขนาดนี้ยังไม่ให้นะเออยังไม่ได้ให้นะยังพูดเลยแล้วคิดดูว่าถ้าให้เนี่ยโอ้โหบุญคุณไม่ต้องพูดถึงล้นเหลือไปยันชาติหน้านะเออ ชวนตีกับแอด <laughs> ขี้แพ้ชวนตีอ่ะ อืม อ่า คุณสุวรรณนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ขี้แพ้